การปลูกต้นไม้มงคลในบ้านถือเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ว่าบ้านเป็นของศักดิ์สิทธิ์และมีอิทธิฤทธิ์ในตัว การปลูกต้นไม้มงคลไว้ในบ้านจะบันดาลให้เกิดผลโชคลาภทั้งยังเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่ปลูกและป้องกันอันตรายให้กับคนในบ้านด้วย ต้นไม้หนึ่งในนั้น ว่านเศรษฐีก้านทอง ก็เป็นต้นไม้หนึ่งที่นิยมปลูกไว้ในบ้าน เป็นต้นไม้มงคลที่ให้คุณค่าด้านเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภให้กับผู้ที่ปลูก โดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้ามีร้านค้า เพราะจะช่วยเสริมฮวงจุ้ย และช่วยกวักเงินกวักทอง เรียกเงินเข้าร้าน การค้าขายดี หากปลูกไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับคนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้ยังจะช่วยปรับฮวงจุ้ย และสามารถนำมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน ที่มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็จะช่วยกระจายกระแสพลังชีพให้ไหลเวียนได้สะดวก แถมยังลดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ให้เบาบางลงด้วย นอกจากนี้ยังช่วยแก้จุดอับของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ